พบกับข่าวต้นชั่วโมง Voice News เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ซึ่งในขณะนี้ค่ะ เรือจากหน่วยงานต่างๆ ก็ยังคงเดินเครื่องผลักดันน้ำออกสู่ทะเลนะคะ โดยกรมอู่ทหารเรือก็ยืนยันว่าเคยใช้วิธี เอ่อ เคยใช้วิธีนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลดีจึงนำกลับมา เอ่อ จึงได้มีการนำมาใช้อีกครั้งค่ะ ติดตามการรายงานจากคุณวินันท์กันหาค่ะ ซึ่งรายงานสดจากระบบบีแกนค่ะ สวัสดีค่ะคุณวินันท์ค่ะ
คุณร่มเกล้าครับทีมข่าว Voice TV ยังคงปักหลักอยู่ที่คลองลัดโพในตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับบริเวณนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ทางหน่วยงานต่างๆได้นำเรือมาผลักดันน้ำออกสู่ทะเลนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานั้นทางกรมอู่ทหารเรือก็ได้ลงมาในพื้นที่ครับเพื่อตรวจเยี่ยมการทำงานพร้อมกับยืนยันนะครับว่าวิธีนี้จะสามารถทำให้น้ำนั้นออกสู่ทะเลได้เร็วขึ้นครับ
ค่ะ
นี่เป็นเรือขับดันน้ำจำนวนสามลำของอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือกองทัพเรือนะครับที่กำลังเดินเครื่องอย่างเต็มที่เพื่อขับดำน้ำออกสู่ทะเลผ่านทางคลองลัดโพในตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับเรือขับดันน้ำจะเริ่มติดตั้งตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยเดินเครื่องในช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาพลเรือตรีสุรสิทธิ์สว่างจันทร์รองผอ.รองผู้อำนวยการอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้าซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการ รับผิดชอบในการดูแลเรื่องของเรือขับดันน้ำได้กล่าวนะครับว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลมาแล้วที่คลองด่านจึงนำมาร่วมในโครงการซึ่งจะสามารถเพิ่มการไหลของน้ำให้เร็วขึ้นครับซึ่งทางเรือขับดันน้ำทั้งสามลำนี้ก็เป็นเรือที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้มีการจัดทำขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งสามลำขณะนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมอู่ทหารเรือที่ใช้ในการขับดันน้ำออกสู่ทะเลในครั้งนี้ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับมีเรือที่เข้าร่วมโครงการผลักดันน้ำออกสู่ทะเลบริเวณคลองลัดโพแห่งนี้ทั้งหมดสิบห้าลำด้วยกันครับ ได้แก่กองทัพเรือสามลำนะครับประกอบไปด้วยเรือแสมสารเรือกรึงบาดาลเรือแรด เรือขับดันน้ำสามลำเรือของตำรวจน้ำจำนวนสามลำเรือกรมประมงสามลำกรมเจ้าท่าหนึ่งลำกรมท่าเรือหนึ่งลำนะครับรวมไปถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งลำครับ ซึ่งขณะนี้ก็กำลังเดินเครื่องอย่างเต็มที่นะครับโดยเรือทั้งหมดนี้จะจอดอยู่ที่ริมตลิ่งมีการผูกเชือกไว้อย่างแน่นหนาจากนั้นก็เดินเครื่องเต็มกำลังนะครับเพื่อที่จะให้ใบพัดนั้นผลักดันน้ำซึ่งอยู่ทางตอนเหนือที่กำลังท่วมขังอยู่ในพื้นที่ต่างๆนั้นลงสู่อ่าวไทยได้เร็วมากขึ้นนอกจากจุดนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับที่ มีการผลักดันน้ำในลักษณะนี้รวมกว่าเจ็ดจุดด้วยกันครับซึ่งในวันนี้ระดับน้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรและต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตรในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับตลอดในช่วงเช้าวันนี้จึงมีการเดินเครื่องอย่างเต็มกำลังเพื่อให้น้ำลงสู่อ่าวไทยได้เร็วขึ้นครับ สำหรับบรรยากาศในวันนี้ตลอดทั้งวันนั้นนะครับ อากาศบนท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปิดนะครับ แล้วก็มีเมฆมาก ทาง กรมอู่ทหารเรือนะครับ รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ที่ได้นำเรือมาไว้บริเวณนี้ เพื่อที่จะผลักดันน้ำออกสู่อ่าวไทยนั้น ก็ได้มีการคาดการณ์กันนะครับ ว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาในตลอดทั้งวันนี้ ก็น่าจะทำให้ภารกิจในการผลักดันน้ำออกสู่อ่าวไทยนั้น มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้น้ำออกสู่อ่าวไทยได้เร็วมากขึ้น นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ หากมีความคืบหน้าอื่นๆ เราจะกลับมาติดตามและรายงานเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิรนันท์กันหารนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้นะคะของเรื่องการผลักดันน้ำลงสู่ทะเลนะคะ รวมถึงเรื่องของการประชุมครม.และก็สถานการณ์ข่าวอื่นๆด้วยนะคะ ติดตามได้อีกครั้งเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ